กลับถูกชายลึกลับจ้องมอง เขาเดินไปหาเธออย่างเงียบๆและดึงกระเป๋าของเธอ พี่เลี้ยงไล่ตามเขาไป แต่สัญชาตญาณบอกให้เธอกลับไปดูเด็ก แต่มันก็สายเกินไป ในช่วงเวลาสั้นๆ เช่นนี้เด็กถูกลักพาตัวไปแล้ว พ่อแม่ต้องการให้พี่เลี้ยงรับผิดชอบ แต่ไม่รู้ว่าพี่เลี้ยงยิ่งเป็นห่วงมากกว่า ในเวลานี้หญิงสาวคนหนึ่งอุ้มเด็กกำลังเดินไปที่รถ จูเลียอุ้มเด็กและบอกให้ออกจากที่เกิดเหตุโดยเร็ว หลังซ่อนตัวอยู่ในชอยพี่สาวแมรี่ตกใจเล็กน้อย สองพี่น้องที่อ่อนโยนตอนนี้พวกเขากำลังจะไปลักพาตัวเด็ก แต่น้องกลับย้ำเตือนว่านี่คือลูกของแม่เขา ครอบครัวทิ้งชิลีไปหามาดริดทันที ตอนนี้ชายสามคนนี้กำลังขโมยศพไปสามศพ พวกเขาปลอมตัวสามศพเป็นครอบครัวของจูเลียและยัดไว้ในรถ แล้วดันทั้งคนและรถลงหน้าผา ครอบครัวของจูเลียจึงประสบความสำเร็จถูกกวาดล้างไปจากโลกนี้ หลังจากรถระเบิด และครอบครัวของจูเลียก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองนี้ เพื่อไม่ให้คนอื่นจับได้ แมรี่ต้องเลิกเรียนเอกดนตรีไปสาขาภาพยนตร์ น้องชายที่ก่ออาชญากรรมถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินออกไปไม่ได้ มีเพียงแม่เท่านั้นที่สามารถเปิดประตูห้องของเขาได้ ดังนั้นจูเลียจึงเข้าสู่โลกของแม่อย่างราบรื่น เธอคิดว่าจะได้อยู่อย่างสงบสุขที่นี่ตลอดไป แต่ทุกครั้งที่เธอออกจากบ้านรู้สึกเหมือนมีตามเธออยู่ แน่นอนว่าคู่สามีภรรยาที่เพิ่งย้ายมาที่นี่ เห็นว่าเหมยเข้ากลุ่มแม่แม่ได้สำเร็จแล้ว จูเลียระวังตัวเธอมาก จูเลียพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อถามเธอ ลูกสาวคุณใส่รองเท้าไซส์อะไร ก็ขนาดปกติ ขนาดปกติคืออะไร ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รู้ว่าลูกใส่รองเท้าไซส์อะไร เมื่อเธอกลับถึงบ้านจูเลียตัดสินใจออกไปจากที่นี่ทันที แต่เธอต้องหาดูในหนังสือพิมพ์ เพื่อหาคนที่สามารถช่วยเธอเปลี่ยนตัวตนของเธอได้ จะถูกเปิดเผยตอนนี้ไม่ได้ ใช้ประโยชน์จากงานเลี้ยงวันเกิดครั้งแรกของเด็กน้อย จูเลียชวนคุณแม่คนอื่นๆ มาที่บ้านของเธอ เฉพาะตอนกลางคืนน้องชายของอาเบลออกไปเดินเล่นได้ แต่จู่ๆเขาก็โดนแซมที่กำลังวิ่งจ็อกกิ้งชนเข้า ถึงแม้จะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่อาเบลเดินหนีอย่างไม่ลังเล ท่าทางแปลกๆของเขาทำให้แซมสงสัย หลังจากกลับถึงบ้านแซมก็ค้นแฟ้มในลิ้นชักเจอรูปตลกของอาเบลและผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อจูเลียคือเป้าหมายของเขา ระหว่างที่เบื่อแมรี่เห็นเพื่อนเรียนวิชาเอกดนตรี เธอไปที่ห้องเรียนดนตรีและพบเปียโน เธอเดินไปหาเปียโนโดยไม่รู้ตัว และเล่นเพลง เธอเล่นมันเพื่อคลายความกดดันมาตลอด2 เดือนที่ผ่านมา หนุ่มตัวท็อปในคลาสดนตรีได้ยินเสียงเพลงของเธอ เขารู้สึกเหมือนกำลังกลับไปสู่วัยหนุ่มของเขา แต่เมื่อเขาต้องการทำความรู้จักกับแมรี่ นี่
对方。
แล้วแมรี่ก็วิ่งหนีไป กลางดึกอาเบลออกไปเดินเล่นอีกแล้ว แซมรอเขาตั้งนานหลังจากที่ทักทายอาเบลก็จากไปทันที แต่เขาไม่รู้ว่าแซมกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ แซมรู้สึกว่าภารกิจนี้ง่ายเกินไป ได้เวลาคืนลูกสู่ครอบครัว ครอบครัวจูเลียยังไม่รู้ว่าปัญหากำลังจะมา พวกเขาดึงหมันลง และเพลิดเพลินกับอาหาร สองพี่น้องมาฉลองวันเกิดให้แม่ แม่ตกใจดึงประตูลง และพวกเขาสำหรับการกระทำของพวกเขา จากนั้นเธอก็เป่าเทียนและขังลูกชายไว้ในห้องใต้ดิน แต่แล้วจูเลียก็ตกแต่งบ้านสำหรับงานเลี้ยงวันเกิด แล้วยังชวนแม่ๆมาร่วมสนุกกัน เพราะจะได้คลายข้อสงสัยพวกเขา จูเลียจัดปาร์ตี้ครบ10 เดือนให้ลูก ส่วนน้องชายอาเบลแค่ซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดิน และฟังเสียงภายนอก ใครอยู่ข้างในนั้นนะ ในคำถามของเด็กคนนี้อาเบลเป็นใบ้ แต่จูเลียก็นึกขึ้นได้ บางทีคู่สามีภรรยาที่ย้ายมาใหม่นี้ อาจจะแอบดูครอบครัวของพวกเขาอยู่ ตั้งแต่พวกเขาลักพาตัวเด็กคนนี้ไป แล้วเอา3ศพมาทำเป็นแทนตัวเอง ปู่ของทารกเห็นข่าวว่าถูกขโมยไป3ศพ จากนั้นเขาก็นึกถึงอุบัติเหตุในครอบครัวของจูเลียทันที เลยจ้างเหมยไปเข้าหาครอบครัวจูเลียเพื่อเอาหลานกลับมา แต่จูเลียก็ไหวตัวได้ทัน แม้แต่การกระทำที่เล็กๆน้อยๆของเหมยก็ยังถูกจูเลียสังเกต เธอทำอะไรนะฉันคิดว่านี่เป็นของฉัน ไม่ใช่ การกระทำของเธอทำให้จูเลียยิ่งระวังตัวมากขึ้น ทันใดนั้นเด็กชายออทิสติกของเพื่อนบ้านคนนี้ ก็ถามจูเลียว่าเธอซ่อนอะไรอยู่ในห้องใต้ดิน อะไรอยู่หลังประตูบ้านคุณ เงื่อนงำนี้ถูกเหมยจับอย่างฉิบแหลม จูเลียที่ทำอะไรไม่ถูกเลยเปลี่ยนเรื่องคุย จูเลียพาลูกไปที่ร้านแห่งหนึ่ง ไปหาโอมาเพื่อที่จะปลอมข้อมูล แต่เงินทั้งหมดที่จูเลียมีก็เพียงพอที่จะทำได้แค่3คนเท่านั้น เธอไม่สามารถละทิ้งลูก2คนของเธอได้ จูเลียปวดหัวไม่รู้จะไปจากที่นี่ยังไงดี แล้วอาเบลก็ข้ามรั้วออกไปเดินเล่นแต่ก็ถูกเพื่อนบ้านเห็นเข้า เธอคิดว่าบ้านของจูเลียถูกบุกรุกเลยแจ้งความกับตำรวจ จูเลียไปที่ห้องใต้ดินเพื่อตรวจสอบ แท้จริงแล้วอาเบลลงไปก่อน วันรุ่งขึ้นจูเลียก็ยังมาดื่มชากับเพื่อนบ้านเหมือนเดิม เมื่อจูเลียไปเอาน้ำอุ่นมาให้ลูก เหมยดึงกรรไกรออก
藏在手里的剪刀。
เลยได้เส้นผมของเด็กมา ก่อนอื่นเธอต้องส่งผมให้หน่วยงานประเมินโดยเร็วที่สุด แมรี่แอบเข้าชั้นเรียนดนตรีอีกครั้งเมื่อเธอพบว่าผู้ชายคนนั้นกำลังร้องเพลงของเธอ แมรี่ไปหาเขาและสอนเขา
小帅。
เขาชมแมรี่เล่นดีมาก เขาเชิญแมรี่ไปที่บ้านของเขาเพื่อเล่นดนตรี แต่พอไปถึงบ้านเขา แมรี่ก็ตกใจ ถ้าแม่รู้ว่าแมรี่จะไปงานเลี้ยงใหญ่แบบนี้เธอคงฆ่าเธอแน่ เมื่อเห็นเขาพยายามรั้งตัวเองไว้ แมรี่แค่ต้องอยู่และแสดงต่อไป แต่แมรี่ไม่ทันได้สังเกต คนจากห้องข่าวมาถ่ายรูปครอบครัว แมรี่เลยโดนกล้องถ่ายติดโดยบังเอิญ ยังไม่ทันครบ1สัปดาห์ ลีอาที่อยู่อาร์เจนตินาเห็นภาพที่คุ้นเคยนี้ เธอจึงพบข้อมูลบ้านของชายคนนั้นทันที คุณรู้จักแมรี่ซานโตสไหม ผู้หญิงที่เล่นในงานปาร์ตี้ของคุณ เธอไม่ได้ชื่อนั้น เขาก็วางสายทันที แต่เขาเล่าเรื่องนี้ให้แมรี่ฟัง แมรี่กลัวและปฏิเสธมัน เธอคงคิดได้เพียงว่าลีอาเป็นแค่ผู้หญิงบ้า แต่ไม่รู้จะอธิบายให้แม่ฟังยังไงดี รูปภาพ ข่าว จำนวนเงินทั้งหมด ฉันอยากได้ข้อมูลเร็วที่สุด แค่ได้สิ่งนี้มา แล้วเธอก็จะพาลูกไปซ่อนที่แคนาดาได้ แมรี่มาหาผู้ชายคนนี้เพื่อบอกลา และผู้ชายคนนี้อยากจะตามแมรี่ไป อันที่จริงเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของแมรี่อยู่แล้ว แมรี่เห็นแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต และตอนนี้จูเลียหาลูกสาวของเธอไม่พบ จนอาเบลบอกว่าพี่ถูกผู้ชายคนหนึ่งถ่ายรูปไว้ ลีอาถึงกับโทรไปถามผู้ชายคนนั้น เรื่องบ้านของเธอ จูเลียผิดหวังมาก เธอพบหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ชายคนนั้นในไดอารี่ของแมรี่